ถึงนาถึงเถียงนาแล้ว
ไปเอียงเกาะไปเอียงเกาะไปผจญภัย
ไปเก็บ
<laughs> ผจญภัย
ไปผจญภัยมาครับ
นี่แหละชาวนาสิมาคุยมาเฮบ่ได้ดอก ชาวนาเป็นทุกอย่างนะคะ
โอ้ย
และต้องทำได้ทุกอย่างค่ะชาวนา
แม่อันนี้แก้ได้แล้ว
ได้แล้วน้ำไหลจุ้ยๆแล้ว บ่ได้จะได้เบิดเป็นหมื่นมันก็ได้ตัว หมดเป็นหมื่นนะคะมันก็ได้ตัว
มันเป็นไรน้ำบาดาล
อัน ยังเกาะซัมเมอร์มัน ซัมเมอร์มันพังจ้า ได้ซื้อใหม่เลย กินบักคอบักเก่ง
เราไปกินบ้าน
เออเอาไปลูก
เราจะได้ของไปกินบ้าน นี่มันแม่ทำหน่อไม้ส้ม นะครับแล้วก็
แค่น้ำฝนนะคะ
มีบักคอด้วยเดี๋ยวไปกินบ้าน
หาเรื่องปวดท้อง
ปวดท้อง
กินบ้านมันต้องเหนียวใส่
เอาถุงใส่ไง วันนี้เรามามอไซค์
เพราะว่าเอารถใหญ่มาไม่ได้ค่ะเพราะว่าน้ำท่วมทางค่ะ
น้ำท่วมทาง แต่ถ้าพรุ่งนี้มันไม่ตกก็แห้งแล้วเด้
มันก็มาได้อยู่นะ
อยู่กันที่นาต้องได้ มัน
ต้องไปแทะเบิ้งก่อนแม่จะแทะเบิ้งบ่หรอจะไปกินหรือ
อหย่าง
มันน่ะ
บ่เอาดอก ก็ขี้ข้านเป็นหยังเขาบ่อยากนี่เด้บักคอ
อยู่บ้านขนาดเนาะ น้ำล้าง
เดี๋ยวปิดบักคอให้ ปิ่น
ต้นที่ว่ามันหวานสิ
ต้นมันบ่หวาน
เอาไปไม่กินพอแม่จะกินเอาไว้
เอาไว้ยังไงไม่น่าบ่อึดบ่อยาก
เออแม่เก็บเอาใหม่เนาะ ให้แม่เก็บเอาใหม่
ได้เมียบ่
โคล่า นั่งลงไม่ต้องมานี่เลยไป
โคล่าเมียบ่ครับ
ปุ๋ยมันถูกเนาะนี่ดีแต่มันไม่รั่วหรือมันรั่วมั่งแล้วก็ไม่รั่ว
ไม่รั่วไม่รั่วเดินตามอยู่
นี่ต้องมาตั้งเลย
แม่นั่งบิดบักคอ
ดีแล้วมันใส่มาได้
ป้าแม่พาดเห็ดไปเนาะ
เออ
แม่พาดเห็ดเลย
แม่พาดเอา เห็ด
แม่เคยมาเอาสองเทียแล้ว ก็ได้สองครั้งแล้ว แลชีวิตชาวนา แลง่ายก็สิค่ำมืดจังสิได้เฮ็ดนะคะกว่าสิเข้าไปบ้านกว่าสิขี่รถอีแตกเข้าฮอดบ้านจ้า
โอ้ยแจ็คมีไฟไหม
มี
ไฟของเราหนาไฟแล้ว
มีจ้า
มะขอนะครับสวย
แต่ต้นนี้มันไม่อร่อย แต่รสชาติมันก็อร่อยอยู่แต่ว่าเม็ดมันใหญ่
โคลาโคลา
เนี่ย
หน่อไม้พูเกิดหลายๆเด้คนไปเอาหน่อไม้พู เนี่ย เขียวๆน่ะมีแต่หน่อไม้เด้น่ะแม่นะ เขียวๆน่ะ
ไปคือพ่อย่ามตอนนั้น พ่อใหญ่รัดเขาไปหาแม่ขึ้นเทิงเขาสิอยากกิ้งลงมาตอนนั้นใส่ถุงปุ๋ยเหรอพากันโยนให้มันกิ้งลุกๆลงมา เจ้าสิมาเบะปากข่อยไปอีหลีเดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่
ได้เยอะ
ไปอีหลีอยู่ก็สิกิ้งรู้ว่าจังไดเขาแบกเขาพายลงมาพุ่นน่ะสิไปกิ้งมันเฮ็ดหยังแม่
เอามันบ่ไหวเนาะ
จ้า
อ่ะ
เอาใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บแล้วก็กิ้งลงมากิ้งลงมาพอกับย่างขึ้นกับเขาจังซี่แล้ว
กิ้งจังได
แล้วเอามาเผาขายตะกี้อัดปีบสมัยตะกี้
มันก็สิบ่เหี่ยว
แล้วกลับบ้านตอนไหน
อัดปีบ
ค่ำมับ บ่ได้กลับง่ายดอกเก่งกลับก่อนแม่ลูก
ติ คำมับติ
ค่ำมับนะจ๊ะชีวิตชาวนาต้องหามรุ่งหามค่ำค่ะ เพราะกว่าสิสูบน้ำแล้วกว่าสิไปเก็บของ
อ๋อเก็บเครื่องสูบเก็บ
เก็บเครื่องสูบพ่อต้องได้เอารถมาเอาอีแต๊กไปดิต้องขี่อีแต๊กไปตอนนี้
อ๋อ ต ไปนะ
เอาผ้าให้แม่
อาจังซี่ล่ะหามรุ่งหามค่ำยังว่าเนาะ มันไม่ใช่สบายชาวนาน่ะ
พูดแล้ว ระดับ โพเพเบิ่งเบิ่งคนพูดแล้วจังได้เข้าบ้าน
บ่โพบ่เพดอกมืดตึ๊บ บางเที่ย2 ทุ่มถึงกลับถึงบ้านนะคะ
เพราะคือตาเก่งอะล่ะเฮ็ดนี่ตัวเราสิเข้าบ้าน
ตั้งแต่กี้แม่แฮงมาตั้งแต่ดึกเนาะ
มาตอนเหมือนเช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ชีชาไม่ก็ต่อไปก็คือทำอยู่นี่เลยไง นอนก็นอนนี่ดึกก็นอนนี่ปั๊บ
นอนอยู่แลงง่ายพายถุงก็อยู่พุ่นคือเก่าเล้าข้าวเฮาก็อยู่พุ่นบ่ได้ว่าเอาลงมานอนนา อันนี้ถ้าลงมานอนนาเฮาก็เตรียมต่างหากเด้อันนี้เราไม่ได้ลงมานอนนาไงเรามาทำเป็นวันๆถ้าดำนาสมัยก่อนน่ะมันได้ลงนอนนาอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นอน
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรมาอีก
ก็มาเบิ่งน้ำว่า น้ำมันสิบก
แล้วก็ต้องดำอีกไงถ้ามัน
มาเบิ่งว่ามันเป็นตาดำบ่ถ้าบ่เป็นตาดำเฮาก็บ่ดำ
นี่นะครับ ก็จะอยู่แบบนี้แหละคุณแม่
มือยังบ่ทันได้ล้างเลยขุดมันน่ะ
<laughs> ไหน
นี่แหละมือชาวนา
ขุดมัน
คุณจะนู่นจะนี่จะนั่นไม่ได้นะคะมือชาวนาทำทุกอย่างนะคะย่างไป ขาก็ต้องเตะ เตะยังออกจากทางมือก็ต้องล้าวหญ้า
สุดยอดนี่นะครับ
ทางนี้มือล้าวหญ้าไปพ้อผลไม้อยู่ทางนี้ทางนี้ก็ยัดเข้าปากค่ะ สิไป เอาตะเกียบเอาช้อนทองมานี่ไม่ได้ค่ะชาวนา
ก็อยู่ต้องอยู่แบบนี้
ลาวอีหยังกินได้หมด เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมือเขาแปะสิเราก็กินได้ นะ
มือเราเปื้อนเราก็กินได้แต่เรา มันก็มีวิธี
ว่ากันไม่ได้ค่ะ ชาวนานี่ เล่าไป เป็นงานหมดค่ะ
พอมาแล้ว
อย่างนี้เราก็กินได้ มือไม่ล้างค่ะ
ก็ไปส่งแถวเจ้า
มันอร่อย
เดี๋ยว จะกลับไปกินกับตะคอนะครับนี่